สวัสดีครับนักเรียนมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายวิชาวิทยาการคำนวณนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่5นะครับโดยครูวัฒนาชัยวุฒินะครับชื่อเล่นครูใหม่นะครับหรืออีกชื่อหนึ่งที่นักเรียนชอบเรียกนะครับก็คือครูโดเรมอนนะครับในวันนี้นะครับเราจะมาทำใบกิจกรรมหรือใบงานกันต่อนะครับเมื่อ EP ที่ผ่านมานะครับครูได้อธิบายหรือบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับวิธีการแก้ปัญหาไปเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งในวันนี้เราจะมาทำใบงานต่อกันนะครับ ใบงานในวันนี้นะครับง่ายมากเลยนะครับนักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูนะครับใน EP ที่ผ่านมาได้เลยนะครับโจทย์วันนี้มีอยู่ว่า ให้นักเรียนใช้หลักการแก้ปัญหาโดยเติมตัวเลขลงในช่องว่าง คือตัวเลขอะไร ถ้าทุกแถวในแนวนอนและแนวตั้งต้องมีตัวเลข 1 2 3 4 โดยตัวเลขในแต่ละแถว ต้องบวกกันแล้วได้ผลลัพธ์เท่ากับ 10 นะครับนี่ก็คือโจทย์นะครับ ย้ำวันนี้ให้นักเรียนทำตารางนะครับเขียนตารางและเขียนโจทย์ลงในสมุดแบบฝึกนะครับซึ่งวันนี้ครูจะทำแยกออกจากหนังสือแบบฝึกหัดนะครับเป็นแบบฝึกเพิ่มเติมเราต้องเขียนลงในสมุดนะครับตามเลยนะครับตามโจทย์นี้ตีตารางให้ถูกต้องแล้วใส่ตัวเลขที่เหลือให้ถูกต้องนะครับถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่แล้วถ่ายรูปนะครับลงในกลุ่มส่งงานให้เรียบร้อยนะครับครูจะได้ตรวจให้คะแนนถูกต้องถูกคนนะครับไม่งั้นถ้าไม่มีชื่อหรือเลขที่หรือชั้นของตัวเองนะครับใส่ผิดนะครับนักเรียนจะไม่มีคะแนนนะครับเห็นนะครับ ในวันนี้นะครับครูใหม่นะครับก็ขอจบการอธิบายในหัวข้อการทำแบบฝึกหัดใบงานเพิ่มเติมไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวติดตามกัน EP ต่อไปนะครับมีความรู้ ให้นักเรียนได้มาฟังและทำแบบฝึกกันอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ